สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องกุ้งเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะน้องกุ้งพอเพียง วายพีพี รถมือสองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ อยากได้รถมือสองคัดเกรดสภาพสวยนะคะ อยากให้ลูกค้า เข้ามาเบิ่งที่เฮาท่านใดสิเบิ่งรถบ่เป็นนะคะให้ลูกค้านะคะไว้วางใจกับทีมงานพอเพียง วายพีพี รถมือสองนะคะเพราะว่าหยังฮู้บ่คะเพราะว่าของเฮาอ่ะ ทีมงานเฮามีประสบการณ์แล้วก็มีความชำนาญในการดำเนินการเกี่ยวกับธุรกิจรถมือสองมาแล้ว 20 กว่าปีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่การันตีได้ การันตีเรื่องรถให้เฮาอีกอย่างหนึ่งก็คือของเฮา อยู่ในสมาคมรถมือสองนะคะ ผู้ประกอบการรถมือสองใส่แล้วนะคะนี่น้องกุ้งสิพามาเบิ่งรถมือสองสภาพสวยคัดเกรดคันนี้เลยค่ะ เป็น Fortuner เครื่อง 3,000 ขับ 4 4 Wheel คันนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ รถที่กุ้งสิพามาเบิงมื้อนี้ก็เป็นเจ้าโตโยต้าคันนี้เลย TOYOTA Fortuner ปี 2013 นะคะ ตัวนี้ขับเคลื่อน4ล้อเครื่อง 3,000 เป็น VN Turbo นะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ สมรรถนะ ดียอดเยี่ยมเป็นเลิศนะคะ มาเราเริ่มจากไฟหน้ากันเลยนะคะ ไฟหน้าตัวนี้ก็ยังใสแจ๋วนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ข้อดีของไฟหน้าโปรเจคเตอร์ก็คือส่องสว่างไกลนะคะ กระจายแสงได้ดีนะคะ มองเห็นชัดในตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ถัดมาเรื่อยๆค่ะตัวนี้ก็เป็นกระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้เพิ่นให้เป็นหน้าแชมป์เนาะปี13เป็นหน้าแชมป์แล้วก็ถัดมาเรื่อยๆค่ะ ไฟหน้านะคะ เบิ่งว่าค่ะ ไฟหน้าของเราก็ยังใสสว่างใจแจ๋วนะคะ ไฟล้างหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟล้างหน้าอัตโนมัติ ไฟตัดหมอกก็มีมากับตัวรถนะคะ ตัวนี้ออปชั่นครบจัดเต็มใส่งานได้ทั้งสองข้างปกติค่ะ ถัดไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ ล้อตัวนี้เพิ่นก็เป็นไห้มาเป็นล้อแม็กนะคะ สภาพแม็กเนี่ยค่ะสวยงามมากเลยค่ะบ่มีรอยขีดข่วนนะคะ ยางของเฮานะคะก็เป็น ยางนี่ใส่งานได้อีกเป็นปีเลยค่ะ ดอกยางอีหยังยัง ใส่งานได้ปกติเลย ในส่วนของไฟเลี้ยวตัวนี้ก็มี ไฟเลี้ยวมาพร้อมกระจกมองข้างนะคะ ถัดไปเรื่อยๆค่ะ จ้ะมือจับนะคะมือจับตัวนี้ของเขาก็จะให้แบบ ให้มาแบบสีโครเมียมงามมากๆเลย จ้าเดินไปเลยค่ะไล่ไปเรื่อยๆนะคะเบิ่งไปแล้วเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งด้านหลังนะคะไฟก็ยังสวยงามคือเก่าค่ะจ้ะตัวแชมป์เขาเจ้าออกแบบมาให้สวยงามเลยนะคะดูจากโตโยต้านะคะโตโยต้าเพิ่นสิ ระบุ รุ่นระบุ เกรดอีหยังมาให้ครบเลยค่ะ ด้านหลังก็มีโครเมียมตัดมาให้เนาะไล่มาเรื่อยๆค่ะ3เครื่องตัวนี้เครื่อง 3000 D4D VN Turbo นะคะเนาะ สวยงามทุกอย่าง ที่สำคัญค่ะตัวนี้เพิ่นให้ สปอยเลอร์มาพร้อมมีไฟเบรกดวงที่3มาพร้อมเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาเบิ่งด้านหลังกันค่ะ เริ่มจากด้านข้างก่อนค่ะของเฮาการันตีรถเนาะค่ะว่ารถเฮารถเดิมรถสวยนะคะเริ่มจากน็อต ตัวนี้เลยค่ะบ่มีรอย บ่มีการหมุนน็อตบ่มีการหมุนค่ะเม็ดอ่างอีหยังอยู่ครบเบิดเลยนะคะไล่ไปทางขวามือเลยค่ะ เห็นว่าค่ะเดิมๆแล้วก็เหรียญบาทเหรียญบาทอยู่ครบ ทุกมุมแล้วค่ะเนาะ ไล่มาเรื่อยๆนะคะ อยู่ครบลูกค้าสามารถ ไว้ใจได้เลยค่ะเพราะว่าของเฮาการันตี รถให้ทุกอย่างเลยเขียนลงในใบจองบ่มีรถ บ่มีพลิกคว่ำจมน้ำนะคะรับประกันให้รับประกันเครื่องให้อีกพร้อมค่ะ แล้วก็ในส่วนของเบาะท้ายนะคะเบาะด้านหลัง Fortuner ตัวนี้มี3ตอนนะเบาะด้านหลังก็สามารถพับได้ค่ะพับได้ทั้งสองข้างเนาะอันนี้พับให้เป็นตัวอย่างซื่อๆตัวนี้สำหรับ มันถ้ามีลูกค้ามา2ตอนนะคะเบาะ3ค่ะก็พอพับเก็บของได้เลยค่ะอันนี้ประสงค์นะโอเคค่ะในส่วนของแม่แรงก็จะอยู่ตรงนี้ละค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะ Fortuner คันนี้เพิ่นให้ ตัวไฟมาด้านหลังอีกนะคะ12โวลต์ ก็ในส่วนของแอร์ Fortuner คันนี้แอร์3ตอนนะคะเป็นแอร์ลาวบ่แม่นหนูเด้อเป็นแอร์ลาวรถ โอเคค่ะหลังจากที่เฮาเบิ่งภายนอกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน้องกุ้งสิพามาเบิ่งภายในเนาะ มาเลยค่ะตามมาเลย แผงประตูเป็นลายไม้นะคะ กระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้า4บานออโต้1บาน สำหรับฝั่งผู้ขับขี่ นะจ๊ะถัดมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของพวกระบบ ปรับกระจกนะคะซ้ายขวาขึ้นลงสูงต่ำแล้วก็มี Security ก็เป็น Immobilizer เป็นระบบการป้องกันการโจรกรรมนะคะ แล้วก็ถัดลงมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ตัว ปรับแสงตรงหน้าจอตรงเลื่อนไมล์แล้วก็เป็นตรงที่ฉีดไฟล้างหน้าอัตโนมัตินะคะ เบิ่งในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยตัวนี้ก็จะ ตัดโดยลายไม้แล้วก็เป็นหนังนะคะ แล้วก็ตัวนี้ระบบความปลอดภัยของเขานะคะ ก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้า2แอร์แบ็กคู่หน้า 2 ใบนะคะพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีระบบปรับเสียงเพิ่มเสียงเปลี่ยนคลื่นรับสายได้นะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ ค่ะมาในส่วนของวิทยุนะคะ วิทยุก็เป็นหน้าจอ DVD นะคะ ตัวนี้มีแผนที่ให้นะคะ มีระบบนำทางเนาะบ่ต้องถาม navigator ข้างๆนะคะ เดี๋ยวมันผิดใจกัน <laughs> โอเค มีระบบนำทางเนี่ยค่ะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ เชื่อมต่อบลูทูธอีหยังได้เบิดเลยนะคะ ตัวนี้ option จัดเต็มนะคะ มาในส่วนของแอร์ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ ทั้งหมดเลย ปรับแรงพัดลม ความแรง หมุนอากาศ ปรับ หมุนเวียนภายในรถนะคะ ถัดมาเรื่อยๆ ตัวนี้ก็สิมีมาให้2อันนะคะ มีด้านหน้าอันหนึงด้านหลังอันหนึงเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์หลัง คันมีผู้โดยสารด้านหลังก็เปิดแอร์ ถ้าบ่มีก็ปิดไว้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นระบบVSC ระบบป้องกันล้อลื่นUSB AUX ก็มีครบค่ะ มาในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์น้อย เกียร์ใหญ่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้แหละเขาเจ้าเอิ้นเกียร์ 4 wheel ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้อัตโนมัตินะคะ 4 wheel พร้อมลุยพร้อมใช้งานเลยค่ะ ของ เอาละค่ะ มาในส่วนของเบาะนะคะ เบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีครีม เบาะด้านฝั่งผู้ขับขี่นะคะ ตัวนี้เขาเจ้าสิให้เป็นเบาะไฟฟ้ามานะคะ ปรับไฟฟ้าแบบสะดวกสบายนะคะ เลื่อนเข้าเลื่อนออกเนาะเลื่อนเข้าเลื่อนออกผู้ใดขาสั้นขายาวก็เลื่อนเอาเอนหน้าเอนหลังนะคะใช้งานได้ปกติค่ะพ่อแม่พี่น้อง พาเพิ่นเบิ่งเบาะฝั่งผู้โดยสารนำค่ะว่าสภาพใหม่กิ๊กขนาดใดนะคะ เบาะนี่ก็บ่งบอกการสภาพการใช้งานคือกันนะคะ ว่าใช้งานหนักสมบุกสมบันบ่นะให้ลูกค้าเบิ่งเลยค่ะอยากให้ลูกค้ามาเห็นตัวจริงเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งเบาะด้านหลังต่อเลยค่ะ เบาะด้านหลังนี่ เบาะด้านหลังนะคะกับสภาพสวยสภาพงามคือกันเลยค่ะเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเลยค่ะ เดี๋ยวสิแล้วก็สิสอนวิธีการพับเบาะนะพับเบาะง่ายๆค่ะ โอเค ตัวนี้นะคะเฮาพับตัวนี้ลงก่อนเนาะกดตัวนี้ไปด้านหลังค่ะ กดตัวนี้เนาะโอเค มันก็สิพับมาแล้ว แล้วก็สิมีตรงนี้ด้านล่างค่ะลูกค้ากดมาจึ๊บแล้วก็ดันขึ้น เนี่ยค่ะ นี่คือการพับเบาะนะคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผู้โดยสารก็ขึ้นไปนั่งข้างหลังได้เลยสะดวกสบายนะจ๊ะเบาะสองนี่สามารถเอนได้นะคะ อ่ะอึ๊บ เอนได้อีกค่ะนี่ ตัวนี้มีที่รองแขนนำ มีร่องแขนนั่งสะดวกสบายได้เลยค่ะ มาเบิงในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะห้องเครื่องของเฮานะคะให้เบิงเดิมน็อตบ่มีขยับนะคะเนาะพี่โรดไล่เบิงให้เพิ่นเบิงนะไล่มาเรื่อยๆแล้วก็ในส่วนของแผ่นเพจแผ่นเพจก็อยู่แผ่นเพจอยู่นี่นะคะอยู่ครบมอกก็อยู่ครบนะคะไล่มาเรื่อยๆค่ะ ข้านเดิมตัวอักษรอยู่ครบนะคะ ไล่มาไล่มาไล่มาเรื่อยๆค่ะ เหรียญบาทเหรียญบาทตัวนี้อยู่ครบค่ะถ้ารถ โดนหรืออีหยังมานะคะตัวนี้หายหมดเลยแล้วก็ ตัวเลขตัวนี้ค่ะก็จะหายหมดเลยนะคะไล่ไล่ไปเรื่อยๆค่ะอยากให้เห็นความเดิมของเฮานะคะของเฮาขายรถคัดเกรดคัดสภาพทุกคันอยู่แล้วลูกค้าบ่มีผิดหวังแน่นอน เพราะว่าเฮียเฮาคัดรถมาให้ ทุกคันนะคะเป็นรถคัดเกรด 3A แน่นอนแล้วก็มาในส่วนของฝากระโปรงค่ะฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะคะเบิ้ง ปั๊มยังอยู่ครบค่ะปั๊มโตโยต้าเหรียญบาทอยู่ครบทุกจุดนะคะบ่ผิดหวังแน่นอนค่ะมาเบิ่งรถกับเฮานะที่ทีมงานพอเพียง วายพีพี รถมือสองนะคะการันตีรถสวยเขียนลงในใบจองนะคะ รถบ่เดิมเอามาคืนตรวจพ้อว่ารถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำขึ้นเต็มจำนวนนะคะ โอเค เป็นยังไงคะพ่อแม่พี่น้องหลังจากเบิงรถทั้งภายนอกภายในกันเบิดครบเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าท่านใดสนใจอยากเบิงรถโตจริงก็เข้ามาเบิงได้ที่เต็นท์เฮานะคะพอเพียง YPP รถมือสองที่เฮาเฮ็ด YouTube กันอยู่ตอนนี้ก็จะเป็น YPP Auto นะคะติดถนนใหญ่รามอินทรากม.7 นะคะ ระหว่างรามอินทรา67 กับรามอินทรา69 นะคะถ้ามาบ่ถือก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0858120888 เบอร์น้องกุ้งเองนะคะโทรเข้ามาเลยละ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ โอเคสำหรับตัวนี้นะคะ Fortuner ปี 2013 เครื่อง 3,000 4 Wheel ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทนะคะ ราคานี้เฮาบ่ขายค่ะลูกค้าสำหรับลูกค้าเบิ่งมาจาก YouTube นะคะ ของเฮารับส่วนลดไปเลย 20,000 บาทค่ะ บอกว่ามาจากน้องกุ้งเบิ่งจาก YouTube นะคะ รับส่วนลดไปเลยนะคะ เปิดมาให้น้องกุ้งเบิ่งเลยค่ะ ของเฮาก็สิมี ฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ก่อนออกรถแล้วก็ น้ำมันเต็มถังให้นะคะ บอกว่ามาจากน้องกุ้งจัดให้เต็มเลยค่ะ แบบเต็มลูกค้ามีเครดิตฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ฝากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเฮานะคะ แล้วก็ฝากติดตามว่าคลิปวิดีโอถัดหน้าต่อไปพวกเฮาสิเป็นรถรุ่นใดนะคะ ฝากติดตามในเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้น้องกุ้งขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย